น่ากินมากครับผม หอมมะนาว แล้วก็ กระเทียมปั่น หอมพริก ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.แล้วนะครับ ดวงจันทร์ก็ ขึ้นถึงมุมนู้น อากาศลมเย็นสบายสบายครับผม สวัสดีครับกับวัน คืนเดือนเพ็ญวันลอยกระทงนะครับ วันนี้เราจะมา กางเต็นท์นอนหน้าบ้านนะครับเพื่อชม พระจันทร์เต็มดวงใน วันคืนลอยกระทงครับ แล้วก็ รู้สึกชิวๆก็จะมาทำ เนื้อย่างเนยกินกันครับผมเอาง่ายๆครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ตรงแล้วนะครับผมบรรยากาศโดยรอบก็ เริ่มที่จะ แดดร่มลมตกครับ เนื่องจากว่าฝั่งที่ บ้านผมอยู่นะคือเวลาหลังจากบ่ายสามไปแล้วนะครับ แดดก็จะตกทางนี้มันก็เลยทำให้ตรงนี้ ร่มเย็นเป็นพิเศษครับ วันนี้ก็คงจะใช้ เต็นท์สปริงเต็นท์โยนเช่นเคยครับ เอาสะดวก เรามาทำกับข้าว กับปลากินกันครับ เพื่อที่จะชม พระจันทร์เต็มดวงในคืน เดือนเพ็ญ เดือนสิบสอง ดวงจันทร์จะขึ้นมาทางมุมนี้นะครับผม น่ากินมากครับผม หอมมะนาว แล้วก็ กระเทียมปั่น หอมพริก อร่อยจริงๆครับผม เป็น หมูย่าง กับ หมูย่างเนยครับถ้าเป็นเนื้อเนี่ยจะหอมมากครับ ผมเป็นคนที่ชอบกินเนื้อมากกว่าหมูครับ ครับตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ดวงจันทร์ใน คืนวันเพ็ญเต็มดวง ของวันลอยกระทงก็เริ่มขึ้นมามุมนั้นนะครับ ไหล่เขามุมนั้นสวยเลยครับผม ว้าวนะครับสวยครับผม ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น แล้วนะครับ ดวงจันทร์ก็ ขึ้นตรงมุมนู้น อากาศลมเย็นสบายสบายครับผม มีความสุขมากครับที่เราเห็น ได้แคมปิ้ง ได้เห็นบรรยากาศโดยรอบ ได้เห็นธรรมชาตินะครับ ถึงเราจะอยู่ที่ที่ไหน ในป่าในเขาในบ้านเราทำทุกวันให้มีความสุขครับ แค่นี้เราก็ มีความสุขแล้วครับผม คืนนี้ช่างเป็น คืนวันเพ็ญเดือนสิบสองช่างเป็น ดวงจันทร์ที่สวยงามครับผม ดวงใหญ่ โตครับ ดวงจันทร์เต็มเต็มดวงกลมเลยครับผม คืนนี้เราจะ มานอนชมดวงจันทร์กันทั้งคืนครับ กับบรรยากาศ ที่แสนโรแมนติก หน้าระเบียงบ้านนี่แหละครับผม ก็ใช้ไฟ ตะเกียงโคแมนครับ เพื่อให้ได้สีสัน ได้บรรยากาศชิวๆ นี่เลยครับ ว้าว ตอนนี้เราก็ นั่งมองดวงจันทร์นะครับ ช่วงนี้เป็นเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีครับ ตอนนี้ตะเกียง โคแมนก็ส่องแสง สู้กับดวงจันทร์ครับ แต่ดวงจันทร์จะได้ความเป็น ธรรมชาติที่สุดครับ เนื่องจากว่า เกิดจากธรรมชาติ ในคืนพระจันทร์เต็มดวง ดวงจันทร์ ที่มีแสงในตัวเองก็คือ แสงจากดวงอาทิตย์นะครับส่อง กระทบกับดวงจันทร์ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งโลกที่เป็นฝั่งกลางคืนครับ เราก็เลยเห็นดวงจันทร์เป็น สะท้อนแสง สวยงามครับ ดูด้วยตาเปล่า อยากให้มาชมดวงจันทร์ด้วยกันครับ ก็ประมาณนี้ครับผม บางทีบางวันที่ผมมีโอกาสผมก็จะมานั่งเล่นหน้าบ้านนะครับ จุดตะเกียง ดูดวงจันทร์ไปในตัวครับ นั่งชิวๆนอนนอกบ้าน ประหยัดแอร์ประหยัดไฟไปในตัวครับ เห็นนะครับผม ดวงจันทร์อยู่มุมนะครับ มาเจอกับ นี่ก็จะจ้าแบบนี้ ตอนนี้เราก็กินข้าวกินปลาอิ่มสักพักแล้วก็ จะอาบน้ำนอนพักผ่อนเพื่อที่จะ ชมดวงจันทร์ครับผมเปิดประทุนวันนี้ไม่มียุงนะครับเนื่องจากอากาศเริ่มเย็น ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่ ติดตามเป็นกำลังใจด้วยกันมาตลอดครับ เดี๋ยวจะทำคลิปออกมาให้ชมอยู่เรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ